สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card mini มาให้เล่นกันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้เขาคิดถึงคุณไหม ก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะ เริ่มจากกองนี้นะกองแรกอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ขอให้ทุกคนทำสมาธินะ แล้วก็นึกถึงเอ่อคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นั่นแหละเออว่าเขาแบบคิดถึงคุณไหมนะ ก็เป็นการโดยดูโดยรวมนะคะ อย่าไปอินซีเรียสหรือว่าจริงจังอะไรกับมันมากนะ ถือว่ามาดูกันแบบสนุกสนุกก็ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะก็คือกองนี้โอเค เดี๋ยวขอเก็บกองอื่นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะกองที่หนึ่งว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะไม่คุณก็เขานะคะพฤษภกรกฎธนูมีนพฤษภกรกฎธนูแล้วก็มีนนะคะมีเลขเอ่อเลขสองเลขสี่เลขยี่สิบสามเลขสิบเก้านะคะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลยมาดูกันว่าคนที่คุณถามถึงอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเขาคิดถึงคุณไหมคนที่กองที่หนึ่งมาถามถึงเขาคิดถึง <laughs> คนที่เลือกกองที่หนึ่งไหมคะคนนี้ที่คุณมาถามถึงนะคะอาจจะเป็นธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะเป็นคนทำงานเก่งบ้างานโฟกัสเรื่องงานเป็นคนที่แบบเซ็กซี่นะเออมี sex appeal นะเป็นคนแบบแซ่บๆคนหนึ่งอะประมาณนี้นะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นจริงจังในเรื่องของตัวเองนะเป็นหลักนะคะตรงนี้นะเรามีราศีตุลขึ้นมาด้วยนะคะตรงนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความยุติธรรมนะชอบอะไรที่มันแบบตรงไปตรงมาอาจจะมีมุมที่เป็นคนที่แบบจู้จี้จุกจิกนิดนึงได้นะอืมถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคือแอนมองว่ากองนี้เขาไม่ได้คิดถึงคุณนะเขาค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของตัวเองเรื่องงานแล้วก็เรื่องราวใหม่ๆในชีวิตตัวเองที่เขาแบบค่อนข้างให้ความสนใจตรงนั้นมากกว่านะคะนะคนคนนี้เนาะเออแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างบ้างานอะมากๆนะเออ justice ขึ้นด้วยคือโฟกัสในเรื่องงานเป็นหลักเลยคือทำแต่งานนะเออแล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเข้ามาเขาก็จะแบบค่อนข้างไปสนใจในเรื่องราวอะไรใหม่ๆที่แบบเข้ามาแล้วทำให้เขารู้สึกแบบ เอ่อ น่าสนใจตื่นเต้น โดยเฉพาะถ้าเป็นในเรื่องเงินหรือว่าธุรกิจอะไรใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างสนใจมากๆตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้โฟกัสที่คุณนะ น่าจะโฟกัสในเรื่องของงานมากกว่าสำหรับคนนี้นะคะนะ อืม ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกัน <laughs> สำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ กองนี้นะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้างนะสำหรับคนที่เลือกกองที่สอง มีราศีธนูนะคะ มีราศีเมถุน ราศีเมษ แล้วก็ อ๋อ ราศีพิจิก มีธนู พิจิก เมถุน แล้วก็เมษนะคะ มีเลขเก้า ยี่สิบเจ็ด เลขสาม เลขหนึ่ง เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้ มาดูกันนะคะว่าคนที่คุณมาถามถึงคนเนี้ย เขาคิดถึงคุณไหม คนที่กองที่สองมาถามถึงเขาคิดถึง คนที่เลือกกองที่สองไหมคะ ในบางคน คนนี้ที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะ เป็นคนที่ทำงานในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจได้ เป็นคนที่ค่อนข้างมียศมีตำแหน่งได้นะคะ เป็นคนที่อายุต่างจากคุณมากๆแบบ ห้าถึงสิบ ปีได้ เป็นต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเหมือนกันนะ ตรงนี้เนาะ คนนี้คือนะ อ่า คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหามีการเลิกลาหรือว่า เอ่อ มีการหันหลังในความสัมพันธ์นี้ให้กันไปแล้วหรืออะไรแบบนี้ได้เนาะ อืม ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม คือแอนมองว่าเขา คิดถึงแหละ เพราะมันห้าถ้วยมันขึ้นเนาะ คือเขารู้สึกคิดถึงคุณแล้วก็เสียใจกับในอดีตที่คุณกับเขาอ่ะ เออ อาจจะแบบมีการเลิกลา มีการหันหลังให้กันไปในความสัมพันธ์นี้นะคะนะ เอาจริงๆถ้าคุณเป็นคนเก่าของเขานะ คือเขายังนึกถึงคุณอยู่เลยนะคะ ยังรู้สึกเสียใจกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เออ มันยังมีความโหยหาคุณอยู่นะ ตรงนี้เนาะ อืม แต่ถ้าคุณ คนที่คุณมาถามถึงคนนี้ไม่ได้เป็นคนเก่าของคุณ เป็นคนที่แบบคุณกับเขาเพิ่งรู้จักกันหรือใดๆก็ตามบอกเลยว่าคนคนนี้เขาไม่ได้คิดถึงคุณนะคะ เขาคิดถึงคนเก่าของเขา คนที่แบบเขาอาจจะมีการจบกันไปแล้ว อาจจะมีการเลิกกันมาแล้ว แล้วเหมือน เขายังนึกถึงคนนั้นอยู่อะค่ะ ประมาณนี้ได้นะสำหรับคนคนนี้นะ เออ ถ้าคุณเป็นคนใหม่ที่แบบเข้ามาถามถึงคนคนนี้นะ อืม ก็บอกเลยว่าเขาอะไม่ได้คิดถึงคุณ แต่ว่าเขาคิดถึงคนเก่าของเขาที่เขามีการเลิกกันไปนะคะ ประมาณนี้ได้นะ อือ สำหรับคนคนนี้นะ อืม เหมือนอารมณ์เหมือนแบบนึกถึงเพราะว่าดวงตาเห็นธรรมอะไรประมาณเนี้ย เออ เพิ่งรู้ว่าเธอแบบดีที่สุดสำหรับฉัน ประมาณนี้ได้นะคะ เออ หมายถึงคน หมายถึงถ้าคุณเป็นคนเก่าอะนะ เออ อ่ะ เรามาดูกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะ ก็คือกองนี้นะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดู ลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง มีธนู เมถุน กัน กรกฎ พฤษภ ธนู เมถุน กัน กรกฎ พฤษภนะคะ มีเลขเก้า เลขยี่สิบ เลขสี่ เลขสองนะ เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบ มาดูกันว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม คนที่คุณ ว้าย <laughs> กำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหมคะ ขอดูหน่อยโหบอกเลยคิดถึงคนเนี้ย คิดถึงตลอด อืม จะคิดถึงหนักมากเลยช่วงกลางคืน คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เป็นคนที่แบบบ้างาน โฟกัสที่งาน เป็นคนที่ค่อนข้างชอบอะไรใหม่ๆเนาะ เออ ชอบงานศิลปะ หรือว่ามี passion กับการทำอะไรใหม่ๆ เป็นคนน่ารักตลกเฮฮา เข้ากับคนง่ายนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มี sex appeal แต่งตัวดีประมาณนี้ได้เนาะ แล้วก็ในบางคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่ คือจริงๆอ่ะเขาจะมีสองบุคลิกในตัวเองนะ คนคนนี้นะ เออ อาจจะเป็นบุคลิกที่แบบจริงจังซีเรียสกับชีวิตมากๆประมาณเนี้ย เออ แล้วก็ค่อนข้างมีกำแพงในเรื่องของความรักได้นะ สำหรับคนคนนี้ แล้วก็ในบางคนคุณกับคนคนนี้อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นลักษณะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ ราศีมีนมันขึ้นมานะตรงนี้คิดถึงค่ะ บอกเลยว่าเขาค่อนข้างคิดถึงคุณอยู่ตลอด มีคุณอยู่ในห้วงความรู้สึกของเขา ยิ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนน่ะ จะค่อนข้างคิดถึงหนักมากเลย คือคิดถึงมาก นึกถึงคุณอยู่ตลอดนะ แล้วก็มีการไปแอบส่องแอบติดตามชีวิตของคุณนะคะ ต่อให้ภายนอกเขาจะดูเป็นคนที่แบบ ที่แบบเริ่มเหน่อ <laughs> ที่แบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก หรือว่าค่อนข้างแบบดูบ้างงานจริงจังกับงานทำแต่งานหรืออะไรประมาณเนี้ย เออ แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขาค่อนข้างจับตาดูคุณมากๆนะ ค่อนข้างชอบคุณนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ อืม เขาคิดถึงคุณจริงๆ เขา เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอด คือในบางคนอาจจะมีความต่างด้าน ด้านอายุด้วยนะคะ สำหรับคุณกับคนคนนี้นะ แล้วก็ถ้าคุณกับเขาไม่ได้เจอกันบอกเลยค่อนข้างเบื่อนะ อืม จริงๆอ่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณมันค่อนข้างละมุนนะ ในความรู้สึกของเขาอ่ะ เออ เขา เขาชอบคุณอ่ะ แล้วก็เหมือนอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เป็นในลักษณะที่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมีความจริงใจให้กันจริงจังต่อกันอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ สำหรับคนคนนี้นะ ที่คุณมาถามถึงจบไปแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ สำหรับคนที่เลือก <coughs> กองที่สี่นะ เออ ขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะ ว่าอยู่ในราศีอะไรกันบ้าง สำหรับคนที่เลือกกองที่สี่ มีพิจิก เมษ ธนู แล้วก็ เอ่อ กันนะคะ พิจิก เมษ ธนู กันนะ มีเลขแปด เลขยี่สิบสอง เลขเก้า เลขหก เป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด เป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้หมดเลย มาดูกันว่า คนคนนี้ที่คุณนึกถึงอยู่ตอนนี้ เขาคิดถึงคุณไหม คนนี้ที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นธาตุดินได้นะคะ พฤษภกันมังกรเนาะ เป็นคนขี้เหงานะ เป็นคนที่แบบ เหมือน เหมือนอารมณ์เหมือนเป็นคนที่มีแต่เรื่องราวที่เสียใจอยู่ตลอดเวลานะ ในชีวิตของเขานะคะ ตรงนี้นะ เออ บางคนอาจจะเพิ่งแบบมีการเลิกลากับใครมาได้เนาะ หรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองแบบเหมือนโดนทิ้งอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ได้นะ คนคนนี้นะที่คุณมาถามถึงเนาะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถ ในบาง คือบางคนอ่ะเป็นคนที่แบบมีเซนส์แรงนะ เออ เป็นคนที่แบบอาจจะดูดวงได้ เป็นนักพูด เอ่อ เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การทูตแบบนี้ได้ เป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดอะค่ะ แล้วก็สามารถหยิบจับทำอะไรได้ค่อนข้างเยอะมากๆเนาะ ตรงนี้นะ อืม คิดถึงไหมบอกเลยคิดถึง คิดถึงอารมณ์แบบคิดถึง แล้วก็เก็บไว้อยู่ลึกๆในใจ อาจจะไม่ได้พูดออกไปว่าแบบเออเขาคิดถึงคุณนะ แล้วก็ในความคิดถึงนี้มันมีความเสียใจอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในตัวของเขานะคะ ตรงนี้นะ อืม ในบางคนแบบคิดถึงคุณมากถึงขั้นแบบว่าไปดูดวงอะไรอย่างนี้เลยด้วยซ้ำนะ เออ หรือไปหาหมอดูว่าแบบคุณคิดยังไงกับเขารู้สึกยังไงกับเขา เพราะว่าคนคนนี้อารมณ์เหมือนเขาแบบเหมือนโดนทิ้งโดนเทหรืออะไรแบบนี้อยู่ตลอดเนาะ แล้วเขาก็ค่อนข้างอยากคุยกับคุณนะคะ สำหรับคนนี้นะที่คุณมาถามถึงนะ อืม แล้วก็ตัวเขาเองเป็นคนที่แบบเป็นคนฉลาดอะ เออ ในบางคนอาจจะเป็นคนชอบอ่านหนังสือได้นะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับอาจจะเป็นนักเขียน ทำงานศิลปะอะไรแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบเสพงานอาร์ตงานศิลป์แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะ สำหรับคนคนนี้ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกลึกๆอยู่ข้างในของเขาที่เขารู้ว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ว่าอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าไม่ได้แสดงออกอะไรออกไปเลยนะ อืม คือที่ไม่พูดเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขากลัวเสียใจด้วยนะ ห้าเหรียญ คือตัวตนของเขา เขาเป็นคนที่ เอ่อ ในชีวิตคืออาจจะแบบว่าเจอแต่เรื่องราวเสียใจมาตลอด ก็เลยทำให้กลัวในเรื่องของความรัก แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งฉลาดนะคะนะ คนคนนี้นะ อืม แต่เหมือนเขา เขาคงกลัวว่าแบบถ้าเขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณหรืออะไรเงี้ย ถ้าคุณปฏิเสธหรือคุณไม่ได้คิดถึงเขา เขาอาจจะแบบเหมือนรู้สึก รู้สึกอาจจะไปซ้ำเติมอดีตเขาอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะ สำหรับคนคนนี้นะคะนะ ก็จะประมาณนี้นะ อืม ก็จบไปแล้วนะคะนะทั้งสามกองเนาะ The High Priestess ขึ้นอ่ะเออบางคนมีความรู้สึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยนะสำหรับคนคนนี้ก็จบไปแล้วนะคะ ทั้งสี่กองนะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย